สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากฮะ ผมมาหวีผมให้ดูว่า อันนี้คือผมเลี้ยงมาหนึ่งปีนะครับ ก็ครบหนึ่งปีพอดีตั้งแต่ วันปีใหม่ของปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะเนี่ยครบหนึ่งปีแล้ว ก็ ครบหนึ่งปีก็ได้ยาวแค่นี้นะครับ ตอนนี้นะก็จะไว้ผมยาว เพราะว่าช่องผมมันคือจะต้องแบบ create difference ถูกไหมเราจะต้อง make ความแตกต่างให้ได้ สร้างความแตกต่างขึ้นมาให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเป็นเจ้าของช่องก็จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ย แตกต่างจากชาวบ้านเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ ก็เลยคิดว่าผมยาวก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เราทำขึ้นมานะ มีการเล่นสเก็ตแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไว้ผมยาวแล้วนะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าสำหรับปีหน้า ปีหน้าก็คือ สองพันยี่สิบสาม เนาะวันปีใหม่ ผมก็จะมาดูผมของผมอีกทีนึงนะ ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเวลาสองปีเนี่ย มันจะยาวได้แค่ไหน ตอนนี้มันยาวได้แค่นี้ นี่ให้ดูให้ดู ยาวได้แค่นี้ มันยาวได้แค่นี้เพราะว่ามันหยิกด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูใหม่นะว่าปีหน้าจะยาวแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันปีหน้าเลยครับ